คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิกิกองสารดอกก็แกงบดองบะแดงมับบะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ <laughs> ก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ <laughs> เออมาอีกแล้วจ้าเกมกินเลนะคะ เออ มาเป็นมาลองกองแกงมาลองมาแดงมับอยู่ดีเด้อเออ เล่นทุกวันเลยอ่ะได้ยินข่าวว่าแตกดีนักเหรอเราอ่ะเอออ่ะวันนี้เรามากันกับเกม Way of the Qilin เช่นเคยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาเล่นกันเลยนะคะ เออจะแตกดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าไปกันเลยแจ็คพอตอยากเล่นแล้วอ่ะอ่ะวันนี้เราพกทุนมาหนักหน่อยนะคะหนึ่งพันบาทเลยโอ้ยตายแล้วสิถึงตูนเบิร์ดดากวะเนาะอ่ะ bet สี่สิบบาทนะคะหมุนไปเลยจ้าแบบ auto นะคะสามสิบครั้งเฮ้ยยังไงแม่เท้าอุ้ยมันเข้าตั้งแต่เริ่มเกมเลยเอ้ยเขามาเพื่อแจกจริงๆเลยเกมนี้อ่ะไปกันเลยสิบเอ็ดครั้งนะคะกับคูณสองดูกันนะคะว่าจะปังหรือเปล่าล่วงหรือรอดดูกันอ่ะดอกแรกก็ฟาวเลย <laughs> อย่างวะไม่เป็นไรเอ้ยเจแปดบาท <laughs> ตกใจ <laughs> แตกหลายคน <laughs> โอ้ยแตกบักหลายตัวเลยแปดบาทหาคุณเอ้ยไม่เป็นไรไปกันต่อนะคะอ่ะยังไงโอ้เกมนี้นะคะเขาเด่นในเรื่องของ free spin นะคะอ่าเขาจะแบบบวกให้เพิ่มเรื่อยๆนะคะเออใครที่ดวงดีหน่อยก็อาจจะเป็นอมตะในของแบบ free spin เลยก็ว่าได้นะคะอ่ะเราก็ได้มาแล้วหนึ่งอันนะคะโอเคตอนนี้เรายังเหลืออีกห้านะคะอู้ยังไงไหลต่อไปเรื่อยๆให้ลูกอย่ายอมแพ้นะลูก <laughs> เออยังไงขอเธอเออวันนี้แตกเยอะๆให้เจ๊หน่อยนะเจ๊จะแจกรางวัลเครดิตฟรีนะคะให้กับทุกคนนะวันนี้โอ้แตกเยอะๆนะจะได้มีกำลังใจในการแจกเครดิตฟรีนะคะไปเรื่อยๆนะคะอ่ะสวยมาแล้วห้าร้อยสี่สิบดอกนี้มาแล้วคูณไปสิบเจ็ดแล้วตอนนี้เฮ้ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเอาเรื่องกระเบื้องราวไปเลยเออยังไงก่อนยังไงก่อนเกลือแล้ว <laughs> เกลือมาแล้วเออไม่ต้องมอมมานะคะแต่เป็นไตนะคะทุกคนเออเจ๊ไม่กินเค็มนะคะแต่เจ๊เป็นไตนะไม่ต้องมาเยอะนะคะเกลืออ่ะรับไปดอกนี้พันหนึ่งร้อยบาทนะคะเอ้ยสวยงามอยู่เด้อ free spin ดอกเมื่อกี้นะคะอ่ะแจกตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะวันนี้ ยังไงเฮ้ยโอ้กำลังจะแนะนำโปรโมชั่นสวยดอกเมื่อกี้อุ้ยแจกมาแล้วเจ็ดร้อยสิบบาทอ่ะโอ้ โอเคพักการตกใจไว้ก่อนนะคะอ่ะแตกหนักแตกน้อยแตกไปก่อนนะลูกอ่ะแม่ขอพูดโปรโมชั่นแป๊บนึงเอออยากจะแจกสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะอ่ะแจกโปรโมชั่นวันนี้ อ่ะ วันนี้นะคะเจ๊ขวัญมาแจกเครดิตฟรีนะคะทุกคนกติกาง่ายง่ายแสนจะง่ายนะคะแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็แนะนำเพื่อนนะคะอ่าสมัครเว็บด้านล่างเลยนะคะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะอ่า สมัครเรียบร้อยแล้วก็ทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะเขาจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะในการรับเครดิตฟรีนะคะวันนี้อ่ะ ไม่จำกัดจำนวนเด้อเออ ไปเลยเป็นเลยอ่ะแจกมาเลยหนึ่งร้อยบาทอ่ะเออ อ่ะใครทำถูกตามกติกาก็รับฟรีไปเลยอ่ะแจกจริงอยู่แล้วนะคะช่องนี้เออ โอเคมาเล่นกันต่อนะคะหลังจากแจกกันไปที่เรียบร้อยนะคะอ่ะ อ่ะเจลืมบอกเจลืมบอกนะคะค่ายที่เจเล่นนะคะเป็นค่าย PG สล็อตนะคะอ่ะเป็นของเว็บ COOKIESLOT เอ้ยชื่อก็น่ากินแล้วอ่ะโอ้ ชื่อก็ดีแล้วอ่ะอุ้ยสวย แม่เอ้ยอะไรมันจะแตกดีขนาดนี้ เอ้ยไหลยาวอุ้ยเต็มระบบเต็มแผงเต็มอะไรเต็มประตูเต็มไปหมดเลยโอ้ยแม่เจ้าที่แตกยังกระดอกกระเดียกกระดอกกระแดกเนี่ยโอ้ยหนอโอ้ยมาเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นเลยแตกดีให้ดีขาด โอ้ย หายใจแทบบ่ทัน โอ้ยลืมเป็นคนไทยนะ โอ้ย อ่ะเจ๊เป็นลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งนะคะเออ เออเป็นลูกครึ่งนะคะ อยู่กรุงเทพสกลนคร เฮ้ย หาบอกไปตัวทีตัวแดดเนาะ อืม ไอ ยังไงอย่าลืมกติกานะเออทักมาได้เลยนะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ add ไลน์ไปได้เลย โอ้แจกจริงแน่นอนนะคะอ่ะ โอ้วันนี้เจได้เยอะจังเลยเนี่ยตอนนี้ก็มาสี่พันแล้วเนี่ยสี่พันบวกๆแล้วนะ อ่ะจบรอบนี้แล้วก็กลับบ้านไปหานอนเวนนะคะเออได้ตังค์กินนมแล้วอ่ะเออ อ่ะ มาไปกันต่อสักนิดสักหน่อยนะคะให้จบรอบนะทุกคนอ่ะ ยังไงเนี่ย ยังไงก้อนอือ สวยอู้มันจะแตกอะไรดีขนาดนั้นเกมกินเลนนะคะเออแนะนำเลยนะคะช่วงนี้เกมกินเลนเท่านั้นนะคะ เล่นกันได้ทุกวี่ทุกวันทุกเวลาทุกช่วงเวลานะคะเออ นอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็เล่นได้อีกหลับไปอีกฝันไปอีกเล่นได้อีกเล่นในความฝันก็ได้เอ้ยยังไงสวย เฮ้ยดอกเมื่อกี้มันงดงามยิ่งนักเอ้ยยังไงดอกปิดท้ายอีกห้าครั้งอ่ะมันยังไงล่ะ มันยังไงต่อมันยังไงเออมันต้องแจกแล้วไหมเครดิตมันเป็นแบบนี้มันก็ต้องแจกแล้วโอ้ยังไงล่ะเราเล่นผ่านเว็บตรงนะคะแตกอย่างเดียวนะคะไม่ปานีใครนะทุกคน เออ ยังไงล่ะ เออ โอ้เว็บนี้มันปังนะคะ เว็บนี้มันดีนะคะ เออ ไม่อยากจะโฆษณานะคะ ดูกันเองนะคะ โอ้ แตกแบบไม่กักยังไงล่ะ มันแตกทุกดอกอะเออ COOKIESLOT นะคะ เว็บอยู่ใต้ข้างล่างนะคะ เออ ใต้คลิปเลยนะอุ้ย มันแตกดีเหลือเกินอุ้ย สวยงามอลามตานะคะ แตกดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค โอ้ วันนี้ โอ้ ลมเข้าท้องเกท้องป่องไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย หายใจนะพ่อท่าน โอเค วันนี้พอพอพอเท่านี้นะคะ ทุกคน โอ้ เจ๊ได้เยอะมากเลยนะคะ อ่าหก หกพันสิบสี่บาท โอ้ย มันสุดยอด โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ทำตามกติกาที่เจให้ไว้ด้วยนะคะ อ่า มารับเครดิตฟรีกันเด้อ ไม่จำกัดจำนวนเด้อ เออ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไว้พบกันนะคะ ไว้พ้อกัน <laughs> บอกไปทั่วทีทั่วแดน จุ๊บ